แอปทักษอนหลังจากสร้างความฮือฮาในรายการสามเซฟวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกับลุกแดนเซอร์วงระเบียบวาทศิลป์ทำให้เอซต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยสดใสมากจนแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนแดนเซอร์คนไหนแอปทักษออน แม่แอฟจัดเต็มค่าสำหรับวงระเบียบวาทศิลป์และพิธีกรกับชุมพู่อารยาล่าสุดพีกว่านั้นค่ะพัสสออนจัดเต็มหน้าเด็กมากรงไอจีพร้อมแคปชั่นเด็กมารับชมพร้อมๆกันค่ะ Do you wanna know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, on, you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart